รีวิวโปรเจคเตอร์ Yaber T ทู Plus กับสโลแกนพกความบันเทิงไปได้ทุกที่ รุ่นนี้เนี่ยผมเห็นว่าคนแคมปิ้งชอบกางเต็นท์เอาไปใช้กันเยอะมากๆเลย ระวังให้ดี ดูคลิปนี้ยังไม่ทันจบ กดสั่งรอไว้เลยครับ เพราะว่าร้านนี้รองรับการจัดส่งด่วนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็นไปได้ว่าพรุ่งนี้เช้าของมาถึงตอนเย็นพร้อมตั้งของไปแคมปิ้งทันที จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยผมมองว่าเยอะจริงๆครับ มีด้วยกันประมาณสัก หกเจ็ด หัวข้อได้ ซึ่งจุดเด่นหัวข้อแรกที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ และคนกางเต็นท์เนี่ยเขาชอบมากๆเลย นั่นก็คือตัวโปรเจคเตอร์ Yaber รุ่นนี้นั้นเขามีแบตเตอรี่ในตัวถึง แปดพัน มิลลิแอมป์ถ้าเราไปกางเต็นท์ที่ไหนและที่นั่นไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ power box เพิ่มครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว หัวข้อที่สองครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าตัวหูหิ้วที่เขาให้มาทำให้เราสามารถพกตัวเครื่องได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เราสามารถปรับองศามันให้กลายเป็นขาตั้งเพื่อที่จะก้มหรือเงยตัวโปรเจคเตอร์ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า องศา และจุดเด่นข้อที่สามนะครับ สามารถปรับความสว่างมากน้อยได้ ทำให้ณขณะที่อยู่กันที่ลานกลางเต็นท์เนี่ย แสงที่มันพุ่งส่องออกไปไม่แทงตาเต็นท์ข้างๆ หรือสร้างความรำคาญให้กับคนที่อยู่ใกล้ๆ และจุดเด่นข้อที่สี่ครับ ลำโพงที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ย ดีในระดับที่ทุกคนไว้วางใจได้ เพราะว่าเป็นของยี่ห้อ เจ บี แอล ส่วนเรื่องเสียงจะเป็นยังไงคลิปนี้มีขยายความเพิ่มเติมแน่นอน จุดเด่นข้อถัดไปครับ ตัวโปรเจคเตอร์สามารถเปลี่ยนการทำงานให้กลายเป็นลำโพงบลูทูธเฉยๆได้ด้วยครับ และในด้านความสามารถของการฉายภาพเนี่ย เราก็ปิดโหมดนี้ไปก่อน นั่นเท่ากับว่าพกไปเพียงแค่เครื่องเดียว ดูหนังก็ได้ จะฟังเพลงอย่างเดียวก็ทำได้ครับ จุดเด่นอันถัดไปนะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Google ที วี เพราะฉะนั้นใครอยากจะลงแอปพลิเคชันใดก็ตามแต่สามารถหาโหลดได้จาก Google Play Store และจุดเด่นที่ต่อเนื่องกันนะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆ Netflix Disney Plus จะเป็นแอปพลิเคชันถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมด เวลาแอปมีการอัปเดต สามารถกดอัปเดตและใช้งานต่อเนื่องได้เลย ไม่ต้องกลัวว่า อืม ทำไมวันนี้เข้า Netflix ไม่ได้ เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรนะ เอาล่ะ แค่พูดจุดเด่น หกเจ็ด หัวข้อเนี่ยก็กินเวลาไปค่อนข้างนานแล้วนะ แต่มันมีเรื่องหนึ่งครับที่เขาจัดโปรโมชั่นเป็นแคมเปญพิเศษ หากใครนะที่ดูคลิปนี้และสั่งซื้อในช่วงนี้พอดีเนี่ย คุณจะได้รับกระเป๋าของ Yaber ไปครับ ก็จะเพิ่มความสะดวก และก็ทำให้ณขณะเราขนย้ายตัวเครื่องไปไหนมาไหนเนี่ย ไม่เกิดริ้วเกิดรอยจากการกระแทกซะด้วย ซึ่งกระเป๋าที่เขาแถมมาเนี่ย เขาแพ็คแบบสูญญากาศมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าได้ใช้งานจริงๆ และมีประโยชน์มากๆด้วย เริ่มจากพวกสายไฟสายสัญญาณต่างๆ ไหนๆจะซื้ออุปกรณ์ฉายภาพอ่ะก็แถมมาให้ก็ดี ก็เลยมีแถมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Type A to Type A มาให้ครับ อันนี้มันคือสิ่งสำคัญแหละ แต่มันจะไม่จำเป็นแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณพกพาไปนอกบ้าน โดยที่คุณชาร์จแบตให้มันเต็มก่อน นี่คือสายไฟครับ ที่จะเสียบกับปลั๊กไฟบ้านเป็นรูปแบบหัวกลมๆ บาบเขาให้ น่าจะประมาณสักเมตรกว่าๆได้ครับ ซึ่งเอกสารเนี่ยที่อยู่ในนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่มือครับที่เป็นเล่มใหญ่เล่มหนาสุดเลย ในนี้เนี่ยเสียใจด้วยนะไม่มีภาษาไทย แต่ว่ามีภาษาอังกฤษพร้อมรูปภาพให้คุณดูแบบเข้าใจง่ายๆ ซึ่งมันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ผมเนี่ยหาข้อมูลในคู่มือไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมๆกัน นี่ก็คือผ้าแบบกำมะหยี่ แต่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรเขาให้มาเนาะ สิ่งถัดมาครับนี่คือรีโมท เพราะว่าแถมถ่านไฟฉายขนาด สาม เอ มาให้ สอง ก้อน จะเห็นว่า layout ของเขาค่อนข้างครบถ้วนครับ ขึ้นลงซ้ายขวากด home กดเมนู กดปิดเสียง กดเปลี่ยนช่องโน่นนี่นั่นนะครับ ปุ่มขวามือตรงนี้ที่เหมือนเป็นเป้าเล็ง เป็นการกดเพื่อโฟกัส และยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ สังเกตตรงรูปไมโครโฟนอันนี้ ผมกำลังจะบอกครับว่าโปรเจคเตอร์หลาย ๆ รุ่นตอนนี้รองรับ Google Assistant และสิ่งที่ทำให้ใช้งานง่ายมากขึ้นก็คือกดปุ่มนี้ปุ๊บ จะเป็นการค้นหาด้วยเสียงครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการค้นหาคลิปวิดีโอใน YouTube นั่นแหละ กลายเป็นว่าเราไม่ต้องมากดขึ้นลงซ้ายขวา เพื่อเลื่อนจากกอไก่เป็นงองูจากงองูเป็นคอควายอะไรอย่างเงี้ย
กดปุ่มรีโมทค้างเอาไว้ รายการ iNewch ว้าว มาอย่างครบถ้วน นี่ดูให้หมดละกัน ดูให้ทุกคลิปเลยเลย
และปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ครับ เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมหาข้อมูลในคู่มือไม่เจอ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ ที วี Dongle ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ผมคาดเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นตัวแปลงสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในนี้นะ โดยที่ตอนแรกเนี่ยผมหาข้อมูลในหน้า Shopee เขาไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าอุปกรณ์นี้จะต้องเสียบต่อเพื่ออะไร ไม่มีได้ไหม หรือจำเป็นต้องมีทุกครั้งที่ใช้งาน ถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยงามเนี่ยบางคนอาจจะซื้อเพราะเหตุผลนี้ก็ได้ครับ Yaber ออกดีไซน์ใหม่เป็นแนวเครื่องทรงตั้งนะครับ ด้านล่างจะเป็นแค่พลาสติก เอ บี เอส ทั่วๆไป ตรงตะแกรงตรงนี้คือในส่วนของการระบายอากาศแล้วก็ช่องสำหรับเสียงออกก็คือมีลำโพงฝังไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ย texture จะต่างกันเลย ไม่ใช่พลาสติก ไม่ใช่สิ่งเทียมที่ทำคล้ายๆกับผ้า แต่มันคือผ้าจริงๆเลยครับ เขาสร้างมาจากวัสดุเนื้อผ้ารีไซเคิล หลายๆคนมองว่าเฮ้ยสวยอ่ะ ใช่ครับ มันดูดีไซน์แปลกใช่ครับ แล้วก็ texture สัมผัสดีใช่ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเวลาเราเอาไปแคมปิ้งเนี่ยอาจจะมีพวกอะไรสักอย่างมันเลอะเป็นคราบดำๆเป็นฝุ่นมากงมาเกาะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผิวผ้าเนี่ยมันก็อาจจะทำความสะอาดยากไปหน่อย มีตัวแขนจับขาจับเนี่ยที่สามารถหมุนแบบนี้ได้อะมันจะหมุนได้มากน้อยแค่ไหนลองดู เห็นไหมมาข้างหน้าก็ได้ ไปข้างหลังก็ได้เนี่ยได้เต็มที่เลย และที่เขาบอกว่าปรับองศาของตัวโปรเจคเตอร์ได้เนี่ยทำยังไง มาอย่างนี้ดิ มาข้างหน้าแล้วยกขึ้น นี่ Work ไหม work นะ ซึ่งไอตัวแขนจับของเขาอ่ะมันจะมีความหนืดความหนึบของตัวก้านล็อกอยู่ประมาณนึงเลยแหละคือปกติถ้าเป็นขาหูหิ้วทั่วๆไปมันก็คงจะแกว่งตัวมันได้ใช่ไหมคล้ายๆกับเราถือกระติกน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจะมีความฝืดเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งตัวเครื่องด้วยขาตั้งของเขาเองที่ว่างัดขึ้นได้สิบห้าองศาเนี่ยมันจะอยู่คงรูปแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าดูดูหนังอยู่เนี่ยภาพมันค่อยๆกดลงมากดลงมากดลงมา <laughs> ไม่ไปแบบนั้นแน่นอนนะไม่ต้องมาไขน็อตเองไม่ต้องมาทำอะไรเองครับยกออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะวิธีการใช้ขาตั้งปรับองศาของเขาเนี่ยคือถ้าอยากเงยโปรเจคเตอร์นี้นิดหน่อยๆเนี่ยขาตั้งจะต้องดันไปด้านหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเงยหน้าโปรเจคเตอร์เยอะหน่อยระดับฉายบนเพดานที่ลาดเอียงอย่างตัวอย่างคือผมฉายไปยังเพดานเต็นท์ขาตั้งเนี่ยจะต้องดันไปด้านหลังนะครับมีผลต่อองศาในการฉายภาพครับฝั่งด้านหลังของตัวโปรเจคเตอร์นะครับจะประกอบไปด้วยนี่เลยช่องระบายอากาศแล้วก็ช่องลอดเสียงของเขาอีกส่วนหนึ่งคล้ายกับด้านหน้าเลยเห็นไหมมันคือดีไซน์เดียวกันหน้าหลังทำเหมือนกันนะครับแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยจะประกอบไปด้วยพอร์ตเยอะแยะมากมายซ้ายสุดเนี่ยมันคล้ายกับรูเสียบหูฟังแต่ไม่ใช่ครับมันคือช่องสำหรับการรับสัญญาณรีโมทหรือว่า ไอ อาร์ นั่นเองอันถัดมานะครับก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี Type A ใช้สำหรับเสียบพวก Flash Drive หรือ Card Reader เอาข้อมูลคลิปเอาข้อมูลภาพอะไรอย่างเงี้ยเอามาเสียบช่องนี้เพื่อเปิดเป็น Presentation โน่นนี่นั่นก็ตามแต่หรือไม่ก็ช่องนี้เนี่ยใช้สำหรับการต่อเมาส์หรือคีย์บอร์ดไร้สายก็ได้นะครับแต่มีมาให้แค่ช่องเดียวเท่านั้นเลือกรุ่นที่เมาส์กับคีย์บอร์ดรวมอยู่ใน ยู เอส บี อันเดียวกันมันจะได้ไม่ต้องมาหาตัวแปลงลำดับถัดมาจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Type A ครับซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยในคู่มือเนี่ยเขาใช้สำหรับเสียบเจ้า dongle นี้เข้าไปก็คือเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Type A เหมือนกันเนี่ยแหละ
และเพื่อยืนยันว่า เอช ดี เอ็ม ไอ dongle เนี่ยจำเป็นจะต้องเสียบไว้ตลอดการใช้งาน ผมจะลองดึงออกนะ และดูว่าหน้าจอนั้นจะดับหรือเปล่า ชึบ นี่เห็นไหม ก็จะกลับมาเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นของ Yaber เดิมเลยที่เป็นซอฟต์แวร์ของการฉายภาพทั่วๆไป ไม่ได้มีระบบ Android ที วี หน้าแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาไปเที่ยวไปกางเต็นท์ที่ไหนห้ามลืมไอ้ตัวนี้เด็ดขาดเลยนะ ถ้าลืมเนี่ยก็จะไม่มี Netflix ดู ไม่มี YouTube ดู หาพูดง่ายๆ
ในด้านของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เราใช้ดูสตรีมมิ่งหรือดูคลิปวิดีโอเนี่ยเอาตามตรงแล้วเราสามารถหาโหลดได้จาก Google Play Store ที่ติดตั้งมาตั้งแต่แรกของตัวโปรเจคเตอร์ครับและแอปพลิเคชันชั้นนำที่มักใช้งานกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Prime Video True ไอ ดี ที วี Monomax แอปพลิเคชันฟังเพลงอย่าง Spotify หรือรวมไปถึงแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมทดสอบมาให้ได้เห็นกันด้วยตาเนื้อแล้วนะว่า
สามารถติดตั้งได้ สามารถใช้งานจริงๆได้ครับ แอปพลิเคชันเหล่านี้ที่ผมได้พูดไปเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีติดตั้งเอาไว้ให้ แต่ตอนที่เราได้ทำการล็อกอินกับ Google Account เนี่ยเขาจะมีการถามว่าคุณจะ sync รายชื่อแอปร่วมกับ Google ไอ ดี หรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าผมติ๊กทุกแอปที่มันขึ้นมาในระบบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีรายชื่อตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดด้วยตัวเองได้เลยนะ คืออาจจะไม่ได้มีแอปติดเครื่องก็ไปลงเพิ่มได้
ลำดับถัดมาครับเป็นช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรใช้สำหรับเสียบพวกสายแจ็คลำโพง หากว่าคุณอยากจะต่อเอาเสียงที่มาจากโปรเจคเตอร์ออกไปยังลำโพงที่คุณมีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วเนี่ยลากสายสัญญาณจากช่องนี้ได้เลย ปิดท้ายด้วยช่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ หรือว่าพอร์ต แลน ที่ต่อมาจากเราเตอร์ในบ้านในสำนักงานนั่นแหละ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนแคมปิ้ง เพราะฉะนั้นเราคงไม่ลากสายแลนมาจากส่วนกลางของลานกางเต็นท์หรอกเนอะถูกไหม เรามาดูด้านบนของตัวเครื่องบ้างดีกว่านะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปุ่มตรงกลางครับ ใช้สำหรับกดเพื่อเปิดและปิดตัวโปรเจคเตอร์ แต่ให้สังเกตอะไรบางอย่างครับ เขามีสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี เวลาที่เรามีมือถือสักเครื่องหนึ่ง และมือถือรุ่นนั้นรองรับ เอ็น เอฟ ซี คุณลองเปิดดูครับ วิธีของเขาก็คือเมื่อแตะปุ๊บเขาจะเด้งให้เข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์ก่อนในครั้งแรกนะครับ เพื่อให้เราไปโหลดแอปพลิเคชัน Yaber มาก่อน พอเราโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย เอามือถือไปแตะอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการเด้งเข้าไปในแอปของ Yaber และสามารถใช้แอปพลิเคชันเนี่ยเสมือนเป็นรีโมทได้เลยในตัวนะครับ รวมไปถึงการแชร์หน้าจอ รวมไปถึงการแชร์ไฟล์รูปไฟล์วิดีโอ เพื่อขึ้นไปฉายบนโปรเจคเตอร์ ซึ่ง เอ็น เอฟ ซี เนี่ยตามที่ผมเข้าใจด้วยตัวเอง ผมนึกว่าเป็นการเอามือถือไปแตะปุ๊บ จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธทันที อันนั้นไม่ใช่นะครับ
เอาล่ะคราวนี้ครับเราวกกันมาที่ด้านล่างของตัวโปรเจคเตอร์เอาแบบไวๆเลยนะ คือโปรเจคเตอร์อันนี้เขาจะมีการลื่นมาให้ สี่ ตำแหน่ง แล้วก็มีช่องสำหรับใส่กับขาตั้งกล้องขาตั้งโปรเจคเตอร์อะไรก็ตามแต่ตัว body ฝั่งขวาของโปรเจคเตอร์เนี่ยจะมีช่องสำหรับการเสียบสาย เอ ซี หรือสายไฟบ้าน ที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งสายอันนี้คุณจะต่อตรงเพื่อเปิดโปรเจคเตอร์ยาวๆไปเลยก็ได้ และตอนที่เวลาแบตเตอรี่ของโปรเจคเตอร์ใกล้หมดนะครับเขาก็จะมี pop-up เนี่ยเด้งขึ้นมาด้วยนะว่าแบตใกล้หมดแล้วให้ไปหาสายมาชาร์จซะ ระยะเวลาประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีถัดมา ตัวเครื่องจะมีการเด้ง pop-up อีกครั้งหนึ่งครับ และนับถอยหลังว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะ จะดับเครื่องภายในกี่วินาทีก็ว่าไป
วนกลับมาที่ด้านหน้าครับ เราจะพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ซ่อนมาอยู่ตรงแผงด้านหน้าตรงนี้ครับ ฝาปิดหน้าเลนส์ คุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆปะบางรุ่นชอบไปเอาออก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาออกทำไม เวลาฝุ่นเนี่ยมันเข้าไปเกาะอยู่ในหน้าเลนส์เนี่ย มันเอาออกยากนะครับ จะหาเป็นลูกลมเป่ามันแทบไม่ออกครับ มันยึดเกาะติดไปที่เลนส์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย Yaber ยังคงยึดสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว นั่นคือฝาปิดหน้าเลนส์ครับ แค่ให้มามันก็ไม่ยากนะ เนี่ยเวลาเลิกใช้งานก็แค่ปิดกลับไป แค่นี้ครับฝุ่นก็ไม่เข้าแล้ว เรื่องถัดมาคือเรื่องที่เป็นเทคโนโลยีแล้ว นั่นคือโซนด้านล่างตรงนี้ เปิดเครื่องปุ๊บ เขาจะวัดโฟกัสและวัดระยะฉาย โดยอัตโนมัติ กว่าจะกางเต็นท์กว่าจะกาง tarp กว่าจะอาบน้ำกว่าจะจัดของ และไหนจะมาเปิดโปรเจคเตอร์กว่าจะมากางผ้าฉาย โอ้โห อาจจะกินเวลาไปทุ่มครึ่งสองทุ่ม และยิ่งมาปวดหัวกับการปรับโฟกัส เอ๊ะมันชัดหรือยัง เอ๊ะขนาดมันได้หรือยัง มันแทบจะเสียเวลา แล้วสักพักหนึ่งคุณก็ต้องนอนแล้วถูกปะ เพราะว่าลานกางเต็นท์มีเวลาแค่สี่ทุ่ม แต่ว่าตัวเนี้ยแค่เปิดขึ้นมา ตั้งในตำแหน่งที่คุณต้องการ อาจจะตั้งตรงๆกับผ้าฉาย อาจจะตั้งเอียงจากผ้าฉายนิดนึง แล้วคุณพร้อมดูเลยไม่ยาก หรือถ้าเกิดว่าอยากจะปรับโน่นนี่นั่นนิดหน่อย ก็ปรับได้จากรีโมทครับ แค่กดบวกกดลด แค่นั้นง่ายมาก คือต้องบอกงี้ก่อนครับ หากคุณเคยเห็นโฆษณาโปรเจคเตอร์สำหรับคนกางเต็นท์น่ะ คุณก็จะเห็นว่าบางทีเขาอาจจะไปนั่งข้างๆกับเต็นท์แล้วก็ดูหนังกันเพลินๆปิ้งย่างชมบรรยากาศ แล้วก็มีหนังให้ดูคลอเคลียร์กับความเย็น ถ้าผมจะต้องดูหนังตอนที่เอาเต็นท์ไปกางทั้งทีเนี่ย ผมอยากจะฉายโปรเจคเตอร์ให้อยู่ในบริเวณในเต็นท์ เพราะว่าเต็นท์ที่ผมซื้อมาเนี่ยอันเบลเลอร์เราอยากมีพื้นที่ของเราที่คนอื่นมองหาเราไม่เห็น อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว และในเต็นท์น่ะมันเหมาะมาก ใครที่มีเต็นท์ขนาดใหญ่แบบผมเนี่ย อยากจะเอาโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ไปฉายทำได้ไหม คลิปนี้ผมทำให้ดูครับ เอาล่ะฟังก์ชัน Auto Keystone และ Auto Focus เนี่ย เอาตามตรงแล้วครับ คือความเป็นอัตโนมัติมันดีฮะ แต่ว่ามันดีเฉพาะเวลาเราฉายใส่ผ้าฉาก มันดีสำหรับตอนเราฉายใส่ผนังกำแพง ที่มันตั้งฉากขนานกับพื้นโลก ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เราฉายใส่มันค่อนข้างจะซับซ้อน มันค่อนข้างจะยากไปหน่อยเนี่ย ยกตัวอย่างอะเพดานเต็นท์ของผมอะมันก็จะมีความลาดเอียงแล้วมันก็จะมีขอบของเสาเต็นท์ใช่ไหม ถ้าพื้นที่แบบนี้จะไม่สามารถใช้ระบบ auto ได้ครับ จะต้องปรับเอง หลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับ keystone เนี่ยแหละคือทำให้มันเข้ากับพื้นที่ที่ฉายได้ดีที่สุด ปรับซ้ายหน่อยขวาหน่อยปรับขึ้นปรับลงนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ตามภาพเลย แต่ในด้านของ auto focus เนี่ยผมทดสอบแล้วคือมันค่อนข้างแม่นยำนะครับ การปรับตั้งค่า keystone หรือว่าการตั้งภาพให้มันตรงกับฉากที่เราเอามาใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเสียบ ที วี stick ที่เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ไปอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะปรับ keystone ด้วยตัวเองไม่ได้แล้วนะครับ รวมไปถึงครับเราไม่สามารถปรับย่อสเกลการฉายได้ ไม่ว่าจะเป็นการซูมหรือย่อภาพ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะปรับสองค่านี้ ซึ่งเป็นการตั้งค่าหลักเกี่ยวกับการฉายภาพเนี่ย คุณจะต้องออกจากโหมด เอช ดี เอ็ม ไอ กลับไปเป็นหน้า home ของโปรเจคเตอร์ Yaber ก่อนนะครับ จึงสามารถปรับตั้งค่าได้ ซึ่งผมมองว่าขั้นตอนของเขามันแปลกๆไปนิดนึง ซึ่งมันก็เป็นขั้นตอนที่ไปไปมามากับกับหยุดหยุดงงๆแบบนี้นิดนึง รองรับการฉายเล็กสุดคือ สี่สิบ นิ้ว ก็ประมาณทีวีที่อยู่ในบ้านน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้ภาพขนาดใหญ่กว่านี้ อยากนั่งนอกเต็นท์อยากฉายภาพที่บ้านแล้วแบบมีภาพฉายใหญ่ๆ รองรับได้เต็มที่สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วครับ เราสามารถตั้งระยะห่างของตัวโปรเจคเตอร์กับผ้าฉายได้ใกล้สุดในระดับ หนึ่ง เมตร สิบเอ็ด เซนเท่านั้น ซึ่งมันใกล้มากครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาโปรเจคเตอร์ไปอยู่ไกลๆ เพื่อให้ระยะโฟกัสมันพอดิบพอดี รุ่นนี้เขาออกแบบมาให้ฉายใกล้ๆ ก็ทำได้ ใครอยากจะได้เต็ม max หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วก็ถอยไปประมาณ สาม เมตรกว่า ไม่ไกลเลย ไม่ได้กินพื้นที่คนอื่นเลย เอาล่ะคราวนี้ครับเราจะเข้าสู่เรื่องลำโพงบ้างดีกว่า สังเกตครับด้านหน้าฝั่งขวามือด้านบนจะมีโลโก้ JBL ยี่ห้อนี้หลายๆ คนเคยใช้ครับ เพราะว่าเป็นลำโพงบลูทูธพกพาอยู่แล้ว เขาก็เลยเอาความเก่งกาจตรงนั้นเนี่ยเอามาใส่ในโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ด้วยสำหรับแอปพลิเคชัน Netflix นะครับรองรับการแสดงผลด้านเสียง Dolby Atmos เนี่ยสามารถใช้งานได้นะ แต่ถ้าเป็นภาพเนี่ยจะแสดงผลได้เพียงแค่ เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้น ตามข้อกำหนดของโปรเจคเตอร์ครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันในการส่งเสียงอย่างเดียวได้ คล้ายๆกับเป็นลำโพงบลูทูธแต่ฟังก์ชันในการฉายภาพเราก็ปิดไปไม่ต้องฉายภาพใดๆออกมานะครับ เราสามารถปรับ EQ ได้ ด้วยการแบบตั้งค่าจากตัวโปรเจคเตอร์ของเขาเองเลยนะ เอาเป็นว่าเรื่องเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปฟังตัวอย่างเสียงกันเลยดีกว่า
ไป ภาพวันที่เคยสุข
เอาล่ะคราวนี้นะครับสำหรับฟีเจอร์บางอย่างนะที่โปรเจคเตอร์ทุกรุ่นทำได้แหละ แต่พอเวลาผมไม่พูด ก็จะเกิดเป็นคำถามว่า เฮ้ย เรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมไม่เล่าให้ฟังทำไมไม่ทำให้ดู คือเราสามารถเอามือถือสมาร์ทโฟน หรือไม่ก็แท็บเล็ตเนี่ย เอามา cast จอ เอามาฉายภาพจากหน้าจอมือถือเนี่ยขึ้นมาที่โปรเจคเตอร์แบบไร้สายได้ ให้เรานำ iPhone iPad เนี่ยเข้าไปที่หน้าการฉายภาพนะครับ แล้วหลังจากนั้นเชื่อมต่อได้เลยทันที ในฝั่งของ Android ง่ายหน่อยนะครับ ด้วยความที่ว่าระบบของเขาเป็น Google รองรับกันอยู่แล้ว เราสามารถกดฉายภาพได้เลย เขาก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่เปิดแอป Netflix ขึ้นมาที่ตัวมือถือ และต้องการฉายภาพขึ้นไปที่จอโปรเจคเตอร์อันนี้ทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ของ Netflix ฉายขึ้นไปได้ก็จริง แต่มันจะเป็นภาพดำๆ พร้อมกับซับไตเติล ไม่มีภาพแต่มีเสียง ที่ผมเล่าให้ฟังไม่ใช่อะไรหรอกครับ มีคนมาคอมเมนต์ถามคลิปโปรเจคเตอร์ของผมเนี่ยแหละ ผมก็อธิบายเรื่องนี้ไป แล้วก็มองว่าหลายๆคนคงน่าจะสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน ก็เลยมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ด้วย สาเหตุที่คนแคมปิ้งต้องซื้อรุ่นนี้ไปใช้ ก็เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัว ผมได้พูดไปแล้วในจุดเด่นหัวข้อแรกๆ แบตเตอรี่ที่เขาใส่มาเนี่ยมีความจุอยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์ครับซึ่งถือว่ามากกว่าโทรศัพท์มือถือที่เราถือกันอยู่อีก ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ดูหนังได้นานสุดอยู่ที่ สอง ชั่วโมงครึ่ง มันสามารถดู Netflix ได้ประมาณ หนึ่ง ตอนครึ่งหากเป็นซีรีส์ ซึ่งก็มากเพียงพอที่จะหมดเวลาลานกลางเต็นท์พอดีเลย ต้องเข้านอนแล้ว ถูกไหม ไม่อยากจะดูภาพอย่างเดียว อยากเปลี่ยนสลับไปเป็นโหมดฟังเสียง หรือเปิดเพลงใดๆก็ตาม แบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ได้นานในระดับ สิบแปด ชั่วโมง คราวนี้มาพูดถึงระยะเวลาในการชาร์จบ้างดีกว่า วิธีชาร์จอ่ะมีวิธีเดียวก็คือสายไฟหน้าตาแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะใส่อีกสักรูปแบบหนึ่งครับ ที่สามารถใช้ชาร์จแบตได้เหมือนกัน นั่นก็คือเสียบผ่านช่อง ยู เอส บี Type C อะไรอย่างเงี้ย แต่รุ่นนี้เขาไม่ได้ใส่ Type C มาให้ เพราะฉะนั้นตัดออกไปได้เลย ระยะเวลาในการชาร์จก็ถือว่าไม่นานครับ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง และนี่คือสิ่งสำคัญครับที่เรายังอยู่ด้วยกันไม่ใช่อันนั้นมันเพลงครับเรื่องที่คุณต้องรู้ ต้องบอกก่อนนะว่าราคาเต็มอ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห หมื่นสามเลยเหรอ อืม ราคาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ทางร้านเนี่ยเขามีส่วนลดให้ แต่ว่าส่วนลดตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปติดตามกันเอาเองนะว่าเขาจะให้เมื่อไหร่ เข้าไปดูจากลิงก์ที่ผมได้แปะเอาไว้แหละ แต่เอาเบื้องต้นเนี่ยเขาประหยัดค่าใช้จ่ายคนที่อยากได้ไปก่อนเลย สองพัน จาก หนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์ ก็เหลือเพียง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เท่านั้นและในเวลาที่สุดแสนวิเศษนี้นะครับ หากใครดูคลิปนี้จบปุ๊บเนี่ย คุณจะได้กระเป๋าเก็บโปรเจคเตอร์ Yaber ที ทู Plus ไปแบบฟรีๆเลย มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม แต่ว่าของแถมอันนี้มีจำนวนจำกัดนะ จัดไปครับ อย่าคิดเยอะสั่งเลย ส่งท้ายด้วยในเรื่องของความไว้วางใจครับ การที่เราจะซื้อโปรเจคเตอร์เนี่ย หลายๆคนกังวล เขารับประกันศูนย์ให้ครับหนึ่งปีเต็ม ตามเงื่อนไขของเขา เข้าไปอ่านกันหน่อยก็ได้นะครับ ในหน้าของ Shopee ที่เป็น Official Store เนี่ย ผมได้ทำการแปะตะกร้าไว้ที่ซ้ายล่างของคลิปนี้ แล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยเช่นเดียวกัน เป็นร้านค้าที่ไว้ใจได้แน่นอน เพราะมาจากศูนย์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านเงื่อนไข อ่านวิธีการใช้อ่านฟังก์ชัน รวมถึงอ่านความคิดเห็นจากพี่ๆคนอื่นๆที่เคยซื้อไปใช้ ก็ดีครับ ผมเห็นมีคนให้ ห้า ดาวเต็มไปหมดเลย ยอดขายก็โอเคด้วย ลองดูชื่อร้านก็ได้ เขามีชื่อว่า Yaber Thailand Official ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สงสัยหัวข้อไหนและผมไม่ได้เล่าให้ฟัง ไม่ได้ทำให้ดู สามารถถามเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้ อย่าปล่อยให้พื้นที่ตรงนี้ มันเป็นพื้นที่โฆษณาเว็บพนัน เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีโปรเจคเตอร์ที่น่าสนใจแบบนี้อีก ไปเลยครับ สวัสดีครับ